กับผมนักเรียนนายร้อยตำรวจกวีวัฒน์จันเจมาศสังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับนักเรียนนายร้อยตำรวจชั้นปีที่ 2 โรงเรียนนายร้อยตำรวจจังหวัดนครปฐมเป็นผู้เข้ารับการฝึกหลักสูตรจิตอาสา 904 หลักสูตรพื้นฐานภาค 1 รุ่นที่ 6/68 รหัส 1-6 ก 110 จากประสบการณ์ทั้งหมดที่มาฝึกที่นี่นะครับ ก็รู้สึกได้ว่าเป็นประสบการณ์ที่พิเศษมากครับในชีวิตนี้ เป็นครั้งแรกเลยที่ผมได้รับความรู้ต่างๆจากวิทยากรหลายท่าน ซึ่งแต่ละท่านที่มาก็เป็นผู้ทรงคุณวุฒิเป็นผู้ชำนาญการในแต่ละด้านหมดเลยครับ ความรู้หลายอย่างที่เราได้มานะครับ สามารถนำไปใช้ในชีวิตราชการได้ และก็ประยุกต์ได้กับชีวิตส่วนตัวของผมไปด้วยครับ ซึ่งวิชาที่ผมชอบมากก็คือวิชาทางประวัติศาสตร์นะครับ เพราะว่าทำให้เราสามารถทราบความเป็นมาของประเทศเราได้ครับ แล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญมาคอยแก้ไขในสิ่งที่ผิด บางอย่างที่เราไม่รู้เราก็ได้รู้ครับ ถือว่าเป็นเกร็ดความรู้ที่ดีมากเลยครับ สุดท้ายนี้ครับกระผมขอน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ท่านได้ทรงพระราชทานหลักสูตรจิตอาสา 904 ให้กับผมได้เข้ารับการฝึก ขอนำความรู้ที่ได้นี้ไปใช้ต่อในชีวิตราชการต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันจ่าสิบโทหญิงพรนิภาหิรันธารา สังกัดกระทรวงกลาโหม ปฏิบัติหน้าที่ชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือน โรงเรียนนายสิบทหารบกอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ผู้เข้ารับการฝึกหลักสูตรจิตอาสา 904 หลักสูตรพื้นฐานภาค 1 รุ่นที่ 6 ประจำปี 2568 รหัส 1-6 ข007 ตั้งแต่ได้รับการฝึกหลักสูตรนี้ ดิฉันมีความประทับใจเป็นอย่างมาก เพราะตั้งใจและมุ่งมั่น เป็นปีที่ 3 แล้วค่ะ ปีนี้ได้รับคัดเลือกเข้ามาฝึกสมใจหมายที่สุดเลย ตั้งแต่เข้ามารับการฝึก ดิฉันได้ทั้งประสบการณ์ และได้เพื่อนต่างหน่วยงาน ซึ่งเป็นเครือข่ายที่ดีในการประสานงาน สุดท้ายนี้กราบขอบพระคุณและซาบซึ้งพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ที่พระองค์ทรงพระราชทาน หลักสูตรจิตอาสา 904 หลักสูตรพื้นฐานภาค 1 ดิฉันจะนำความรู้ที่ได้ไปใช้ต่อยอดในการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ที่ได้รับมอบหมาย ให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ